รู้ปะฟ้า แต่ก่อนฉันเป็นสายนอนดึกคือไลฟ์สไตล์ เล่นมือถือยันตี 2 ตื่นสายเหมือนโลกหมุนช้ากว่าคนอื่น ผลคือเช้าก็รีบ หงุดหงิด งานก็เริ่มด้วยคำว่า เดี๋ยวค่อยทำ พอวันหนึ่งลองนอนเร็วขึ้นนิดเดียว แค่เที่ยงคืนเป็น4 ทุ่มครึ่ง แล้วตื่นเช้าขึ้นมาแบบไม่ต้องเร่ง ฉันเพิ่งเข้าใจว่าเวลาไม่ได้ใจร้าย แต่เราใช้มันผิดต่างหาก เวลาเป็นครูที่ไม่ดุแต่สอนหนักมาก ดิน การนอนเร็วตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องขยันเวอร์ แต่มันคือการจัดจังหวะชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ร่างกายเราถูกออกแบบให้ซ่อมแซมตัวเองตอนกลางคืน และตื่นรับแสงเช้าเพื่อเริ่มวันใหม่ ใครที่เคารพจังหวะนี้ ชีวิตจะค่อยๆ เป็นระเบียบโดยไม่ต้องบังคับ ตอนนอนดึก ฉันคิดว่าไม่เป็นไร แค่พรุ่งนี้กาแฟแก้วเดียวก็เอาอยู่ แต่ความจริงคือสมองมันฝ้า ความจำหาย อารมณ์เหวี่ยง แถมกินจุกจิกทั้งคืน น้ำหนักขึ้นแบบงงๆ พอเปลี่ยนมานอนเร็ว ตื่นเช้า ออกไปโดนแดด สมองโล่งขึ้น งานที่เคยยากกลายเป็นแค่ต้องเริ่ม การนอนช้าไม่ใช่บาป แต่ถ้าช้าเป็นนิสัย นาฬิกาชีวิตจะรวน ฮอร์โมนความเครียดสูง ภูมิคุ้มกันอ่อน สมองคิดช้า อารมณ์เปราะบาง บางคนโทษงาน โทษคนรอบตัว แต่ลืมถามตัวเอง ว่าเราให้เวลาร่างกายพักพอหรือยัง สุขภาพที่ดีไม่ใช่โชค แต่มาจากวินัยเล็กๆ ซ้ำๆ สิ่งที่ฉันชอบที่สุดของการตื่นเช้าคือความเงียบ ไม่มีใครเร่ง ไม่มีแจ้งเตือน งานเดินหน้าแบบไม่ต้องฝืน แค่ได้กินมื้อเช้าดีๆ วางแผนวันนั้นสั้นๆ มันเหมือนชีวิตมีพวงมาลัย ไม่ได้ปล่อยให้ไหลไปตามอารมณ์ เช้าคือพื้นที่ของการตั้งเจตนา เมื่อใจนิ่ง เราจะเลือกได้ว่าจะใช้พลังไปกับอะไร คนที่ตื่นสายมักเริ่มวันด้วยการตามแก้ปัญหา แต่คนตื่นเช้าเริ่มวันด้วยการออกแบบ นี่คือความต่างระหว่างเอาตัวรอดกับเติบโต ฉันไม่เถียงนะ บางคนทำงานดึก นอนดึกแล้วตื่นสาย แต่ถ้านอนครบและมีวินัยก็โอเค ปัญหาคือส่วนใหญ่เราไม่นอนเพื่อพัก แต่ไม่นอนเพราะเลื่อน เลื่อนคลิป เลื่อนแชท เลื่อนชีวิต แล้วโทษว่าตัวเองไม่มีแรง ถูกต้องดิน ประเด็นไม่ใช่ดึกหรือเช้า แต่คือคุณภาพการพัก ถ้านอนช้าเพราะจำเป็น ให้ดูแลความสม่ำเสมอ แต่ถ้านอนช้าเพราะหนีความเงียบ นั่นคือสัญญาณว่าจิตใจต้องการการจัดระเบียบ การพักที่แท้จริงคือการกล้าปิดโลกภายนอก เพื่อฟังตัวเอง สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแต่ยังไม่ไหว ฉันแนะนำง่ายๆเลย ขยับเวลานอนทีละ 15 นาที ปิดจอก่อนนอน ตั้งนาฬิกาปลุกให้ตื่นไปเจอแสงเช้า แค่นี้ก็เริ่มแล้ว อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมมาหลังการลงมือเสมอ การเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องเริ่มใหญ่ แค่เริ่มตรงเวลา การนอนเร็วไม่ใช่การเสียอิสระ แต่คือการคืนอิสระให้วันพรุ่งนี้ เมื่อคุณดูแลการนอน คุณกำลังดูแลความคิด สุขภาพ และอนาคตไปพร้อมกัน
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ติดตามได้ที่ช่อง Fun Wisdom คำคมกวนฮาและสุภาษิตไทย แนะนำสติกเกอร์ไลน์จากแฟนบอลเพื่อแฟนบอล และสติกเกอร์น่ารักอื่นๆ ได้ที่ลิงก์คำอธิบายหน้าช่อง ต้องจัดแล้วอย่าพลาด